ต่อไปนะคะจะเป็นการเซฟหรือว่าการบันทึกไฟล์นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว Google Docs เนี่ยค่ะก็จะเซฟแล้วก็บันทึกไฟล์ให้เราอัตโนมัตินะคะ เมื่อเรามีการพิมพ์หรือว่าแก้ไขเอกสารค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเปลี่ยนชื่อเอกสารใช่ไหมคะ เมื่อเราเปิดเอกสารมาเนี่ย เอกสารของเรานะคะ ก็จะเป็นเอกสารไม่มีชื่อนะคะ การที่เราจะเปลี่ยนชื่อเอกสารนั้นนะคะ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อเอกสารตามที่เราต้องการเลยค่ะ การเปลี่ยนชื่อเอกสารก็มีขั้นตอนเพียงเท่านี้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่านำไปใช้นะคะ ก็ให้เรามาที่ไฟล์ค่ะ จากนั้นมาที่ดาวน์โหลดค่ะ ซึ่งการดาวน์โหลดนี้ค่ะก็จะมีนามสกุลไฟล์มากมายให้เราเลือกดาวน์โหลดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word นะคะ หรือว่า โอ ดี ที อาร์ ที เอฟ พี ดี เอฟ ที เอ็กซ์ ที เอช ที เอ็ม แอล ซิป หรือว่าจะเป็น อี พับ นะคะ ก็ให้เราเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะต่อมานะคะเราจะมาทำการตั้งค่าการพิมพ์เอกสารนั่นเองค่ะ ก็เรามาที่ไฟล์เลยนะคะ จากนั้นก็เลือกที่พิมพ์ค่ะ การตั้งค่าการพิมพ์ก็จะมีให้ตั้งค่ามากมายเลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นการเลือกเครื่องปริ้นนะคะที่เชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา เราก็ต้องเลือกให้ถูกกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา การปริ้นเอกสารเนี่ยเราต้องการจะปริ้นทุกหน้าหรือว่าปริ้นแค่บางหน้า เราก็สามารถเลือกได้นะคะตัว Color นะคะก็ให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะปริ้นออกมาในลักษณะของเอกสารขาวดำหรือว่าเอกสารที่เป็นสีนะคะ อันเป็น Color เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะคลิกที่ปริ้นได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เอกสารของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นรูปแบบของการใช้งานแบบออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะแชร์ไฟล์งานให้เพื่อนของเราแก้ไขได้นะคะ วิธีการแชร์อย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะก็ให้เรามาที่ปุ่มแชร์ค่ะจากนั้นนะคะ พิมพ์อีเมลของผู้ที่ต้องการแบ่งปันไฟล์เอกสารลงไปในช่องเพิ่มผู้คนหรือว่ากลุ่มนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราใส่รายละเอียดนะคะของเอกสารหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะไปนะคะก็จะมาเลือกสถานะนะคะให้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์อ่านผู้แสดงความคิดเห็นหรือเป็น Editor นะคะ Editor เนี่ยก็จะสามารถแก้ไขได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้มีสิทธิ์อ่านก็สามารถอ่านได้เฉยๆแต่ไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเลือกเป็น Editor นะคะ เมื่อเรียบร้อยก็ให้คลิกที่ส่งเลยค่ะ ค่ะสำหรับเทคนิคและวิธีการใช้งานของ Google Docs ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ